สวัสดีครับ ก็มาเจอกันอีกนะครับ กับช่างปุ้ยหาดใหญ่ ยี่สิบสอง นะครับ กับวิธีการซ่อมเครื่องเชื่อมinverter นะครับ ก็คลิปนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งยี่ห้อนะครับหนึ่งอาการนะครับ ที่เอามาทำคลิปให้ดูกันนะครับสำหรับการซ่อม เครื่องเชื่อมนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ก็เชิญชมกันได้เลยนะครับ อาการของเจ้าตัวนี้นะครับ เสียบปลั๊กนะครับ เมื่อเราเปิดสวิตช์ นะครับเราเปิดสวิตช์หลังเครื่อง ยังไงครับ อาการไฟเขียวด้านหน้านะครับ กระพริบนะครับ อาการกระพริบติดติดดับดับนะครับ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ย ระบบจะไม่มีการทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรีเลย์หรือว่า ในส่วนของพัดลมนะครับ พัดลมก็จะหมุนนะครับ ติดดับติดดับนะครับ ไฟเชื่อม ก็จะไม่ออกนะครับ อาการนี้เนี่ย สันนิษฐานไว้เลยนะครับ อาจจะมีอุปกรณ์บางอย่างนะครับช็อตไม่ว่าจะเป็นภาค switching หรือว่าอุปกรณ์บางส่วนนะครับ ในภาค control นะครับ อาจจะช็อตนะครับทำให้การจ่ายไฟของภาค switching นะครับ สังเกตจากไฟเขียวนะครับ พยายามจะจ่ายแต่จ่ายไม่ได้นะครับ ก็เกิดการ ลัดวงจรหรือดับลง แล้วพยายามจะจ่ายขึ้นมาใหม่อีกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันภายในเลยนะครับ ครับก็มาดูภายในนะครับ ของรุ่นนี้นะครับผม สังเกตนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นภาค switching นะครับ อาการเริ่มแรกนะครับ เราต้องทดสอบนะครับ เบื้องต้นก่อนนะครับ ก็คือ ไฟอะเข้าแน่นอนนะครับ ตอนนี้มีไฟเข้า อาการก็คือภาค switching เนี่ย พยายามผลิต ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ออกมานะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อพยายามผลิตไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ออกมาเนี่ย ระบบทุกอย่างเนี่ย ไฟเข้านะครับ ไฟสูงเนี่ยก็ย่อมจะอาจคือมีแน่นอนนะครับผม แล้วเราเสียบปลั๊กอีกครั้งนึงนะครับ สังเกตนะครับ เงียบนะครับ เปิดพัดลม ไฟเขียวยังกระพริบติดอยู่นะครับ ให้เราสังเกตนะครับ อุปกรณ์นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาสังเกตภายในนะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องเราวางนอนลงนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์แล้วนะครับ ครับดูไฟเขียวยังกระพริบติดอยู่นะครับ ให้เราสังเกตนะครับตรงส่วนไหนนะครับ จะต้องมีบางส่วนมีความร้อนนะครับถ้ามีความร้อนนี่จะเกิดการช็อตขึ้นนะครับ ตรงพวก ไดโอด ไอ ซี อะไรพวกนี้นะครับ สอง สาม สี่ สี่ตัวนะครับไดโอดพวกนี้เดี๋ยวเราจะถอดปลั๊กนะครับ ปิดสวิตช์นะครับ เราเมื่อไฟหมด แล้วนะครับ เราสัมผัสดูนะครับมีตัวไหนร้อนบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้ สองตัวนี้นะครับ มีตัวหนึ่งนะครับร้อนผิดปกตินะครับ อาจจะเสียนะครับเพราะฉะนั้น จุดที่สำคัญการทดสอบแบบนี้ก็ เราจะหาจุดเสียหรือจุดอุปกรณ์ที่มันช็อตในวงจรได้นะครับ อย่างง่ายดายนะครับโดยไม่ได้พึ่งอุปกรณ์อะไรมากนะครับ แค่ใช้วิธีการสังเกตนะครับ ครับ ตอนนี้เนี่ยเราสันนิษฐานมานะครับ อาการ นะครับ ที่ภาคสวิตชิ่งจะจ่ายมาในระบบนะครับ มีอุปกรณ์ ไอ ซี นะครับเมื่อกี้ความร้อนสูงนะครับ อยู่หนึ่งตัวนะครับตัวด้านล่างนะครับที่ผมสัมผัสดูนะครับ ก็การตรวจเช็คนะครับ เดี๋ยวเราจะถอด ถอดตัวที่มีความร้อนสูงก่อนนะครับออกมา จากเมื่อกี้นะครับที่เรา วางนอนลงนะครับเพื่อที่จะเราใช้ ใช้ปลายสัมผัสประสาทนิ้วนะครับ เช็คความร้อนของอุปกรณ์นะครับ จำพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่เป็น ไอ ซี นะครับ โดยไม่ต้องพึ่ง น้ำยานะครับหรือว่า อุปกรณ์สเปรย์ตรวจเช็คความร้อนนะครับตัวนี้ เพราะว่าบางคนก็อาจจะหาไม่ได้หรือไม่มีใช้กันนะครับ การเกิดความร้อนได้นะครับเราต้อง ก็คือเปิดเครื่อง นะครับ เปิดเครื่องนะครับ ระบบทำงานเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเมื่อช็อตเนี่ยอุปกรณ์ที่ช็อตที่เสียเนี่ยแน่นอนนะครับคือจะมีความร้อนในตัวของอุปกรณ์ที่ช็อตนะครับสังเกตนะครับ ทุกอย่างนะครับไม่จะเป็น ไอ ซี MOSFET หรือว่า พวกอุปกรณ์ไดโอดอะไรพวกนี้ ก็เราอย่าเปิดปิดสวิตช์นะครับแล้วเราก็ ใช้ ครับ มือนะครับ สัมผัสนะครับ หาความร้อนนะครับ บางตัวจะร้อนจัดขึ้นมามากนะครับเนี่ยเนี่ย พอเปิดสักระยะเนี่ยจะร้อนจัดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ไฟกระพริบ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้อง อาจจะถอดพัดลมดูนะครับ การที่ไฟกระพริบอีกอย่างหนึ่งอาการที่สองนะครับ ก็พัดลมอาจจะช็อตนะครับ เมื่อพัดลมช็อตเนี่ยจะกินกระแสที่ภาค switching ค่อนข้างจะสูงมากนะครับ เพราะฉะนั้น ภาค switching ก็อาจจะ อาการกระพริบกระพริบนะครับตอนนี้เราถอดพัดลมนะครับ ดูอีกทีนะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ น่าจะไม่ใช่พัดลมนะครับ รีเลย์ก็จะไม่ทำงานนะครับ คราวนี้เราก็มา ถอดอุปกรณ์ นะครับ ตัวที่เราคิดว่า มันช็อตอยู่นะครับ ที่เราสัมผัสด้วยปลายนิ้วนะครับ ออกนะครับ เมื่อเราถอดออกแล้ว เราก็หาอะไรนะครับที่เราคิดว่าตัวนี้ช็อตนะครับมาเปลี่ยนดูนะครับ สำหรับบางรุ่นนะครับก็อาการนี้อาจจะเจอ กันทุกหลายยี่ห้อนะครับ ก็ใครดูคลิปช่างปุ้ยนะครับก็ ชอบใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อไม่พลาดวิดีโอในครั้งต่อไปด้วยนะครับคลิปดีๆที่ทำมานะครับ ช่าง และผู้ที่สนใจทั่วไปนะครับ ได้ดูได้ศึกษากันนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาถอด ผมจะถอดชิป ไอ ซี นะครับเบอร์นี้ออกดูก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ ครับเครื่องเป่าลมร้อนนะครับ เป่าชิป ไอ ซี นะครับตัวที่ร้อนออกนะครับ ซึ่งเราได้ที่ได้สัมผัสไว้แล้วนะครับจะเป็นตัว ตัวที่สองนะครับอยู่ริม ฝั่ง นะครับฝั่งขวามือนะครับ เดี๋ยวรอลมร้อนนะครับ ร้อนนิดนึงนะครับ ครับก็ ทำการเป่านะครับ ครับเราก็เป่านะครับที่ขา ไอ ซี นะครับเมื่อความร้อนนะครับเราก็ใช้ วิธีการ เหล็กแหนบนะครับดึงออกมานะครับ ลมอย่าแรงมากนะครับนี่ขนาดเบาแล้วนะครับความร้อนก็จะ บางทีอุปกรณ์ข้างๆนะครับอาจจะหลุดได้นะครับ ก็เป่าเบาๆนะครับ ถ้าให้ออกเร็วนะครับเราก็ต้องอาจจะเขี่ยขาหรือว่าทำความสะอาด ออกก่อนนะครับ ไม่ให้ความร้อนนะครับหรือน้ำยานะครับหลุดออกจาก ตัว ไอ ซี ก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนดูนะครับ ก็ ไอ ซี ออกมาแล้วนะครับ ตัวเล็กมาก ส่วนเบอร์ตรงนี้นะจะเป็น สี่หกแปดแปด นะครับ เป็นเบอร์ สี่หกแปดแปด เดี๋ยวเราหาชิป ไอ ซี นะครับ เรามาเปลี่ยนแทนตัวที่เสียแล้วเรามาดูกันอีกทีนะครับ ว่าเครื่องเราจะติดปกติหรือเปล่านะครับ ครับ ก่อนจะใส่ ไอ ซี ตัวใหม่ที่เราหามาแล้วนะครับ ก่อนใส่นะครับ เราก็ ทำความสะอาด นะครับ อุปกรณ์ ที่ขานะครับ ที่จะ ใส่ลงไปนะครับ ทำความสะอาดตรงนี้นะครับ ให้เรียบร้อยแล้วก็ เช็ดทำความสะอาดแล้วนะครับ ด้วยทินเนอร์นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนใส่ ไอ ซี นะครับ ครับ ใช้ทินเนอร์นะครับ ทำความสะอาดนะครับ ขูดน้ำยาที่เคลือบมานิดนะครับ ให้ออกหมอกออกให้หมดนะครับ เห็นไหมครับ ตรงจุดนี้นะครับ ก็ได้ทำความสะอาดไปแล้วนะครับ นี่ครับ ที่เราจะใส่ ไอ ซี เข้าไปครับ เราใช้ ตะกั่วนะครับ เส้นเล็กๆนะครับ ป้อนเข้าไปตรงขานะครับ จุดที่จะวาง ไอ ซี นะครับ ก็อย่าให้ นูนมากนะครับ เพราะจะเดี๋ยวเราจะแปะ ไอ ซี แล้วมันจะขามันจะหักนะครับ ใช้นิดเดียวนะครับ พอมีตะกั่วใหม่นะครับ บางๆนะครับ เข้าไปเสริมนะครับ ไม่เยอะนะครับ นะครับ ตรงขา ไอ ซี นะครับ ก็จะมีตะกั่วใหม่นะครับ หลังจากนั้นเราก็ นำ ไอ ซี นะครับ ตัวที่เรา จะใช้นะครับ ครับมาต่อนะครับ เดี๋ยวขอแก้ไขก่อนหน้านี้นิดนึงนะครับ ไอ ซี เนี่ย ไม่ใช่เป็นเบอร์สี่หกแปดแปดนะครับต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ เนื่องจากพอขุดดูนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นเบอร์ ไอ ซี สี่หกหนึ่งสองนะครับ เดี๋ยวก็จะถ่ายภาพไว้ขึ้นในคลิปให้ดูนะครับ ต้องขออภัยในไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ ไอ ซี นี้เข้าไปเลยนะครับ ก็ดู ดูนะครับดู mark นะครับดูจุดดูขาดูให้ตรงกันนะครับ กับตัวของเก่าที่อยู่ด้านข้างนะครับ ครับเราก็ใส่ ไอ ซี ลงไปแล้วนะครับพยายามจับ ให้ตรง นะครับ ตรงขาเดิมนะครับ เล็กมากนะครับบางทีมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ใช้เครื่องเป่านะครับ เบาๆนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะกดไว้นิดนึงนะครับด้านบนนะครับ อ่า ครับเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับ อ่ะพลิกดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ครับ นี่คือ ไอ ซี นะครับ ตัวที่ผม เป่าลมร้อนนะครับที่ใส่เข้าไปนะครับเมื่อสักครู่นะครับอ่า เป็นเบอร์ สี่หกหนึ่งสองนะครับ ครับหลังจากใส่ ไอ ซี แล้วนะครับเดี๋ยวเรารอนะครับ ทำความสะอาดนะครับก็เดี๋ยวเรา มาดูกันนะครับว่าระบบเนี่ย จะมีไฟกระพริบอยู่อีกหรือเปล่านะครับ หลังจากที่เรา เปลี่ยน ไอ ซี นะครับ สี่หกหนึ่งสอง เข้าไปแล้วนะครับ อ่านะครับลองสังเกตดูนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เปลี่ยน ไอ ซี ไปนะครับแน่นอนนะครับเป็นตัวเดียวกันนะครับ ไม่มีการตัดต่อนะครับ ก็เป็นตัวเดียวนะครับที่ใช้ซ่อมเปลี่ยน ไอ ซี เมื่อกี้นะครับเมื่อสักครู่นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเสียบปลั๊กดูกันเลยนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ เรียบร้อยนะครับ รีเลย์ทำงานนะครับพัดลมหมุนนะครับ ได้ยินได้ยินเสียงพัดลมหมุนนะครับได้ยินเสียงรีเลย์นะครับ ให้ดูภายในอีกทีนะครับ ปิดสวิตช์ เสียงรีเลย์ดับนะครับ นะครับนั่นสังเกตชิปนะครับ ที่รอยยกใหม่นะครับ ครับเปิดสวิตช์ดูอีกทีนะครับ อ่าเห็นไหมครับเสียงรีเลย์ตรงนี้จะทำงานนะครับ ไฟเขียวไม่กระพริบแล้วนะครับ เรามาวัดไฟออกนะครับ ครับเจ็ดสิบโวลต์นะครับ ครับ ก็เราปิดจ็อบนะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ เราใช้ การวัดอุปกรณ์เสีย โดยปลายนิ้วสัมผัสนะครับสังเกตนะครับไม่ได้ใช้เครื่องมือหรือ อุปกรณ์ใดๆวัดนะครับ เพราะฉะนั้น สรุปง่ายๆนะครับ เมื่อไฟนะครับมีการกระพริบนะครับแสดงว่า สวิตชิ่งเนี่ยพยายามนะครับที่จะผลิต ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ออกมาเลี้ยงวงจรนะครับแต่มีอุปกรณ์ บางตัวนะครับช็อตอยู่นะครับลองเช็คดูไม่ว่าจะเป็นพัดลมนะครับไดโอดชิป ไอ ซี นะครับพวกนี้นะครับ ช็อตนะครับ ส่วนเบอร์ หกสี่หนึ่งสองนะครับก็ไปค้นหานะครับใน Google ได้นะครับ ครับก็ ไอ ซี ตัวที่เราเปลี่ยนไปนะครับ ก็ลองลองลองค้นหาดูนะครับรู้สึกจะเป็นเฟสไดนะครับเป็นเป็น ไอ ซี แปดขาแต่วงจรภายในรู้สึกจะเป็นเฟสนะครับ หรือ MOSFET ไดนะครับก็เหมือนกับชุดภาคได ในวงจรเครื่องเชื่อมตัวใหญ่นะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นการค้นหา อุปกรณ์ช็อตนะครับ โดยใช้ความรู้สึกนะครับโดยใช้ความร้อนนะครับของอุปกรณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ในการ ในการใช้ปลายนิ้วนะครับ สัมผัสความร้อนที่อุปกรณ์นั้นๆนะครับเพื่อหาจุดเสียนะครับ เพราะเรามองด้วยตาเปล่านะครับเมื่อกี้ที่เปิดสวิตช์ให้ดูก่อนหน้านะครับก็จะไม่เห็นนะครับว่าจะมีส่วนไหนเสียนะครับ ยกเว้นจะใช้เครื่องมือวัดนะครับแต่ตัวนี้ใช้ความรู้สึกไปก่อนนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ